เฮ้ย
แม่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 
อะไรอะมิกกี้
โอ้โห
มีอะไรเนี่ยแม่ตกใจหมดเลย อะไรอะ
ผมแค่จะมาขอนอนด้วย อะไรของแม่เนี่ย
เอาออกไปจากเฟรมนี้มือแกอะ ไม่ใช่เอาครีมมาวางดิเออ
ได้ปะ
ได้ได้ได้
นี่ไง
ง่วงขนาดเนี้ย ไปนอนนะ
ได้เหรอ
ประชดอย่านี่งานแม่แกเนี่ย
แต่แม่ผมจ้างพี่มานะ
แกก็ได้ค่าจ้างเหมือนกันปะ
แต่นี่มันก็งานพี่ปะ
อ้าวเด็กๆคุยอะไรกันน่าสนุกจังเลย
สวัสดีค่ะ
กำลังทะเลาะกับคนสูงอายุที่ประจำเดือนยังไม่หมดนะครับแม่
รู้น่ะแม่ก็เบี่ยงเบนประเด็นไปงั้นแหละ เอ้าทานของว่างกับน้ำกันก่อนเร็ว
กำลังหิวเลยอะครับ
ตา
ว่าแต่แม่ไปไหนมาเหรอครับเมื่อกี้
เมื่อกี้เหรอแม่ไปตากผ้าปูที่นอน มีคนบางคน นอนฉี่รดที่นอน
คุณแม่มองแรงขนาดนี้ไม่พูดชื่อเลยฮะ
มิกกี้อ่ะมันกลัวผี
เป่าแป้ง เป่าแป้งลูก เป่าแป้งลูก เป่าแป้ง แม่เรียกไม่ได้ยินเหรอลูก เป่าแป้ง เป่าแป้งลูก
มิกกี้ ไปกับแม่ ไป
ไม่แม่ไม่ไม่แม่
ไป ไป ไปกับแม่หน่อยเร็ว ไปช่วยแม่หน่อย
ลูกไปซิยืนอะไรอยู่เล่า
ตามไป
แม่
มาเร็ว
เข้าไปมันจะดีเหรอแม่
ไม่มีอะไรหรอกนะ อ่ะ
คุณมน
คุณบิ๊กเมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงคุณซินร้องอ่ะมีอะไรให้พี่ช่วยไหม
ผมจะพาซินไปหาหมอนะครับ
อ่า
แต่แกไม่ยอมอ่ะ
แม่เขาแค่พากันไปหาหมอ ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอกครับ
อืมเอานามีอะไรให้พี่ช่วยไหม
เอ๊ะคนดีอีกแล้วนะ
อืม
งั้นคุณมนช่วยจับซินขึ้นรถหน่อยนะครับผมคนเดียวคงไม่ไหวหรอก
ได้
แต่ตอนนี้นี่สิ เขาอยู่ส่วนไหนของบ้านก็ไม่รู้ งั้นเราแยกไปหาดีกว่าเนาะไป
ป้าเด็กๆช่วยหาหน่อย
ไปด้วย
มาดิ
ไปด้วย
พี่ ไม่ต้องไปหรอก
มิกกี้
แม่เรื่องของเขา
คุณบิ๊กคุณบิ๊ก
เป็นไรเนี่ย
เปล่าเปล่าสักหน่อย พี่เปิ้ล ขึ้นไปทำไมลงมา
อะไรเนี่ยจะบิ้วทำไมไม่เห็นมีอะไรเลย
พี่เปิ้ล
คนนั้นนะคุณซินภรรยาคุณบิ๊ก
อย่าบอกนะครับว่าซินที่เป็นดาราดังบิวตี้กูรู ที่ขายครีมหน้าเด็กซินดี้
ใช่เลย
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเขาครับแม่ ทำไมหน้าเขาเป็นแบบนั้น
ไม่ผีทำ ก็โดนของนะครับ
เรื่องมันเป็นยังไงกันแน่คะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มีใครกำลังดูซินไลฟ์อยู่บ้าง วันนี้นะซินก็แต่งหน้าเบาๆ จะไปช้อปปิ้งอ่ะ ทำไมหน้าเป๊ะจัง ก็แหม พี่ซินใช้ครีมซินดี้นี่ไง ใช้นะ บกทับ makeup ได้เลย เมื่อคืนน่ะ พี่ซินกว่าจะกลับมาจากกองถ่ายก็ตี 4ตี 5ตื่นมาไลฟ์อีกดูสิ หน้าพี่ซินยังเป๊ะอยู่เลยเนี่ย สวยขนาดนี้คุณสามีหลงบ้างไหม คุณสามีค่ะหลงบ้างไหมคะ ทักทายหน่อยเร็ว งั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนละกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจซินดี้นะคะ แล้วรับไปเลยครีมซินดี้ บ๊ายบาย คุณคะ เอาอีกแล้วนะ ไม่คิดจะช่วยกันทำมาหากินบ้างเหรอ
ที่รัก ผมบอกคุณแล้วไง ผมไม่สนับสนุนคุณเลย กับการที่คุณหากินบนเด็กคนอื่นเนี่ย อีกอย่างนะครีมคุณก็
หยุด ใช้ครีมอันนี้ทีไรหน้าพังทุกทีเลย
แม่ ไปเที่ยวกัน
รู้แล้วค่ะ แต่ว่ารอแม่แต่งหน้าแป๊บนึงได้ไหมคะ
ที่รัก วันนี้คุณต้องพาลูกไปปั่นจักรยาน คุณจำได้หรือเปล่า
จำได้สิคะ แต่ว่าเป่าแป้งจำที่แม่บอกได้ไหม ที่แม่บอกว่าถ้าแม่พาเป่าแป้งไปขี่จักรยาน แล้วเป่าแป้งจะต้องทำอะไรให้แม่คะ
หยิบครีมกันแดดซินดี้ให้คุณแม่คุยกับคนดูไลฟ์ว่าคุณแม่ใช้ครีมแล้วสวย
เก่งมากเลยลูกแม่
นี่เรากับเขาด้วยเหรอ คุณไม่กลัวคนเขาว่าเหรอว่าเอาลูกไปหากินเนี่ย
ฉันจะไปกลัวทำไมยิ่งด่าสิยิ่งดีมันก็จะยิ่งมีกระแสครีมฉันอ่ะก็จะได้ขายเยอะๆไง เออนี่คุณดูแก้มตรงนี้ฉันให้หน่อยสิ
ไหนมาดูสิ
มันแบบ เขียวๆไหมอ่ะ เนี่ย
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ครับ
ก็เนี่ยก็ตรงเนี้ยฉันยังเห็นอยู่เลยเนี่ย หรือว่า เป็นเพอเมื่อวานที่ฉันออกกองแล้วก็มันมีฉากตอนที่แบบรถชนแล้วหน้าฉันต้องไปกระแทกพวงมาลัยแน่เลยอะ
ไปลูกลงไปรอแม่ข้างล่างดีกว่าเนาะ
หรือว่า ฉันแพ้ครีมอะไรหรือเปล่า ลูกเป็นอะไรอะ
แกบ่นว่าคันนะเลยร้องไห้ เด็กนะคุณพอไม่สบายตัวเลยร้องไห้ ว่าแต่คุณล่ะ หิวไหม
ไม่อะฉันไม่หิว
งั้นเดี๋ยว คืนนี้ผมนอนเป็นเพื่อนลูกแล้วกัน นะ ไปนอนกันดีกว่า เป็นไงอะลูก
เห็นที่ยายลิซ่าทำไหม มันทำครีมเลียนแบบฉันน่ะ งั้นเพิ่มเข้าไปอีกนะสารขาวสารหน้าเด้งเพิ่มเข้าไปอีก2 เท่า แล้วก็อย่าลืมเขียนด้วยล่ะว่าสูตรใหม่สวยกว่าเดิม คุณหมอว่ายังไงบ้างเป่าแป้งเป็นอะไร
เอาแป้ง เดี๋ยวเล่นทางนู้นกันนะลูก
หมอบอกว่าเป่าแป้งเป็นอะไร
หมอสงสัยว่า ลูกของเราอาจจะไม่ได้เป็นแค่ลมพิษ ไปขอตรวจเลือดเพิ่มน่ะ
แล้วหมอว่าไง
หมอสงสัยว่า ลูกของเราได้รับสารพิษเข้าไปในร่างกายเนี่ย
แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงอะ ลูกเราก็กินแต่ของดีใช้แต่ของดี คิดว่า เราเปลี่ยนหมอกันดีไหมอะ จะเสียเท่าไหร่อะไรยังไงก็ช่างอะแค่ให้ลูกเราหายก็พอ
ซิน เชื่อเรื่องเวรกรรมไหม
เวรกรรม เวรกรรมอะไรอ่ะคุณพูดเรื่องอะไร
ว่าเวรกรรมที่คุณกำลังก่อ มันกำลังตกมาที่ลูกของเรา
คุณเลิกพูดเรื่องนี้ได้ละ ฉันไม่อยากพูดเรื่องนี้อีก
แต่ลูกเราตายนะ
เราก็ยินดีที่จะชดเชยให้แล้วไงคะ ขอแค่คุณทั้งสองคนน่ะยอมยุติเรื่องนี้
ยุติเหรอ ลูกสาวฉันกำลังจะแต่งงาน พอใช้ครีมของคุณเนี่ย หน้าลูกสาวฉันเสียโฉม จนคนรักก็ไม่แต่งงานด้วย ลูกสาวฉันถึงต้องผูกคอตายไง
ถ้าคุณอยากจะด่านะก็ไปด่าแฟนลูกสาวคุณนู่นถ้าคนมันจะทิ้งถึงไม่ใช้ครีมฉันมันก็ทิ้งอยู่ดีหรือเปล่า
คุณพูดแบบนี้ได้ยังไง เอาไว้มันเกิดกับลูกสาวคุณก่อนเถอะคุณถึงจะรู้สึก
นี่คุณกล้าดียังไงมาแช่งลูกฉันอะ
ฉันไม่ได้แค่จะแช่งลูกคุณ ฉันอยากแช่งคุณด้วย และฉันก็เชื่ออีกว่ายังมีอีกหลายคนเนี่ย รุมสาปแช่งคุณเพราะความเลวและความเห็นแก่ตัวของคุณ
นี่คุณ
เอาละครับ ใจเย็นก่อน ผมเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วผมก็รู้ว่าเงินไม่สามารถชดเชยในสิ่งที่สูญเสียไปได้ แต่อย่างน้อย ให้ผมได้ชดเชยความผิดในส่วนที่ผมทำด้วยนะครับ
แค่300,000เนี่ยนะ
คุณพรขอแฟ้มหน่อยครับ นี่ครับ
นี่คุณมันไม่มากไปหน่อยเหรอ
มันไม่มากกว่าดอกซิน ชีวิตคนทั้งคน คุณทำลูกเขาตายนะ
นี่คุณเอาอีกแล้วนะ ที่มันตายอ่ะก็เพราะแฟนมันต่างหาก
ซิน คุณเองก็รู้นี่ ว่าครีมของคุณน่ะมันมีสารอันตราย คุณเองยังไม่ใช้เลย
นี่คุณ เลิกพูดเรื่องนี้ได้แล้วนะ
ซิน บ้านเราเองก็รวยแล้วนะ ทำไมคุณยังไม่เลิกอีก หรือว่าต้องรอให้เกิดขึ้นกับลูกของเราก่อน เหมือนอย่างที่ป้าเขาแช่งอ่ะ
นี่เลิกไร้สาระได้ละ ฉันจะบอกอะไรให้คุณฟังนะ ว่าฉันอะไม่กลัวหรอกจะคำสาปแช่งหรือผีสางอะไรก็แล้วแต่ เข้าใจไหม
งั้นผมก็ไม่มีอะไรจะพูดกับคุณแล้วล่ะ เป่าแป้ง ไปเถอะลูก
สั่งเพิ่มการผลิตนะ แล้วก็เพิ่มสารทุกตัวเข้าไป พรุ่งนี้ฉันจะเปลี่ยนวิธีการขาย และพรุ่งนี้ฉันก็จะไลฟ์สอนแต่งหน้า ฉันจะเอาครีมตัวนี้แหละแฝงเข้าไป วันนี้ฉันเสียไปเยอะละ ฉันต้องถอนทุนคืน ใครที่กำลังดูซินไลฟ์อยู่ตอนนี้นะคะ ซินก็มีครีมมาแจกอีกแล้ว กติกาง่ายๆเลยนะคะ ใครที่ส่งรูปกระปุกครีมซินดี้มารับรองนะคะ สูตรนี้เนี่ยหน้าเป๊ะเด้งนานกว่าเดิม2 เท่าเลย งั้นเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูซินไลฟ์กันใหม่ได้ครั้งหน้า บ๊ายบาย ขอสาปแช่งให้แกเสียโฉม ขอให้แกเสียคนรัก ให้สมกับความชั่วของแก โรคจิตจริงๆเลยอะ ฮัลโหล เมื่อกี้ได้ดูที่ฉันไลฟ์หรือเปล่าอะ และแกเห็นคอมเมนต์ที่มันมาด่าฉันไหม ฉันว่านะ ต้องเป็นในนางลิซ่าอะไรนั่นแน่ๆเลยอะ ไปสืบให้ฉันด้วยนะ
เอาแป้ง เดี๋ยวลูกอาบน้ำเสร็จ ลงไปทานข้าวกับพ่อนะคะ
คุณพ่อ คุณพ่อคะ เป่าแป้งจะต้องตายใช่ไหมคะ
ว่ายังไงนะลูก
คุณน้าบอกเป่าแป้งว่าเป่าแป้งจะต้องตาย
คุณน้าไหนอะลูก
คุณน้าที่เดินตามคุณแม่ไปทุกที่ คุณน้าบอกเป่าแป้งว่าเป่าแป้งจะต้องตายเพราะคุณแม่ทำให้คนอื่นตาย ตัวเป่าแป้งจะเน่า เป่าแป้งกลัวค่ะคุณพ่อ
ไม่มีนะลูกไม่มีนะคะ ลูกไม่ต้องกลัวนะ ซิน คุณเป็นอะไรอ่ะ
คุณดูหน้าฉันสิหน้าฉันเป็นแผลเป็นรอยเต็มไปหมดเลยอ่ะ แขนก็ด้วยอ่ะ
ผมไม่เห็นคุณเป็นอะไรเลยซิน
เป็นสิ คุณดูนี่ไงนี่เป็นรอยเป็นแผลเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ซิน มองหน้าผมสิคุณไม่ได้เป็นอะไร คุณไม่ได้เป็นอะไร ใจเย็นๆที่รัก คุณไม่ได้เป็นอะไร คุณอยู่กับผมนะ นั่งก่อนครับ
โอ้ลูกแม่ ไม่นะ
คุณแม่ทำอะไร
เป่าแป้งลูก
ปล่อยนะคุณแม่เป่าแป้งเจ็บ
เป่าแป้ง เจ็บแป๊บเดียวนะลูกนะเดี๋ยวลูกก็หาย
คุณแม่ปล่อย คุณพ่อ เป่าแป้งเจ็บคุณแม่ปล่อย
ซินทำอะไรอ่ะ ซินผมถามว่าคุณทำอะไร
ฉันกำลังจะช่วยลูก
พอ ซินผมบอกให้พอไงคุณบ้าแล้วหรือไงเอาลูก
ไม่ไม่ไม่ เป่าแป้งลูก
ซิน
เป่าแป้งลูกแม่
คุณแม่อยู่กับใครคะ คุณน้าคนนั้นเหรอ
ไม่มีจ้ะลูก คุณแม่ไม่ได้คุยกับใคร
สรุปว่าเป่าแป้งเนี่ยติดเชื้อจากการที่เลียนแบบคุณซินเอาเครื่องสำอางมาใช้
ผลก็คงมาจากที่คุณซินเนี่ยเขาใช้สารที่มันเป็นอันตรายผสมกับครีมให้คนอื่นใช้
ใช่ ทุกคืนน่ะแม่ยังได้ยินเสียงกรีดร้องอย่างเจ็บปวดจากคุณซินอยู่เลยนะ
งั้นวิกกี้ก็ฉี่รดที่นอนทุกวันเลยดิ
ไม่ใช่สักหน่อย เริ่มทำงานให้แม่ผมได้แล้ว
แหม รีบเปลี่ยนเรื่องเลยนะ